สวัสดีค่ะพบกับร้าน pattamabeauty อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตัวหนีบนะคะของแบรนด์ Super V นะคะ รุ่น DD นะคะ288 กล่องสีน้ำตาลแดงอันนี้นะคะ เป็นไงมาดูกันเลยค่ะ ก็มาแกะกล่องกันนะคะ ตัวนี้ แกะออกมานะคะ ก็จะมีใบ คู่มือการใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย แล้วก็อันนี้คือตัวหนีบของเรานะคะ ตัวหนีบนะคะก็จะเป็นรุ่นที่มีฟันเนาะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีฟัน ความกว้างของแผ่นความร้อนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มปรับความร้อนอยู่ตรงนี้ข้างในนะคะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เริ่มต้นที่160 นะคะ 180 200 แล้วก็มี 220 สูงสุดเนาะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแผ่นขนาดกลางเนาะ แผ่นความร้อนขนาดกลาง หน้าไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมาก ไซส์ทั่วไปเนาะ โอเค นี่ก็คือไฟเข้าแล้วนะคะ ก็จะมีสีแดงตรงนี้ขึ้นว่าไฟเข้าแล้วนะคะ ปุ่มก็ปรับความร้อนก็จะมีสีไฟแสดงขึ้นนะคะ ตรงหน้าจอตรงนี้ สายยาวประมาณ 1.50 เมตรประมาณนี้นะคะ ของรุ่นนี้นะ ก็คือหมายถึงว่าจะยืนหนีบก็ได้อะไรก็ได้นะ อันเนี้ยรุ่นเนี้ย ราคาอยู่ที่ประมาณ 700 บาทนะคะ รุ่นนี้ โอเค นี่แป๊บเดียวก็จะร้อนแล้ว เราก็จะรู้สึกได้ว่ามันก็ร้อนแล้ว ใช้เวลาทำความร้อนแป๊บเดียวนะคะ ไม่นาน อันนี้นะอาจจะแบบผมสั้นก็อาจจะแบบนิดเดียวอะไรเงี้ย เพราะว่ามันหน้ามันก็ถือว่า ไม่ใหญ่มากนะ ก็กำลังกลางๆ หนีบได้เลยเพราะมันร้อนแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ ผมมันก็จะงุ้มเข้าง่ายเพราะว่ามันมีฟันตรงนี้เนาะ มันก็แบบจะช่วยเราในการแบบว่าทำแบบว่า หนีบงุ้มเข้าไปเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สำหรับรุ่น SU288 นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนี่กด subscribe นะคะ ตรงนี้เอาไว้นะคะ ช่อง Channel pattamabeauty นะคะ Facebook หรือว่า Shopee หรือว่าทุกช่องทางนะคะ กดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ร้านด้วยนะ เราจะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะเนาะเราอาจจะแบบแอบแจกส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องติดตามนะคะ ที่เพจเราแล้วก็ที่ Channel ของเรานะคะ pattamabeauty ค่ะ บ๊ายบาย